ประเด็นต่อมาเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับกระชากหน้ากากแก๊งหมูเถื่อนตีนไก่เถื่อนนะครับคุณพยัคฆ์น้อยก็เกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับความคืบหน้าก็เริ่มสาวไปถึงขบวนการเบื้องหลังนะครับลึกขึ้นเรื่อยๆลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้เดี๋ยวไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพยัคฆ์น้อย
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยครับ มาชวนคุยเรื่องกระชากหน้ากากแก๊งหมูเถื่อนไก่เถื่อนมีความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าเรื่องหมูเถื่อนกับตีนไก่เถื่อนนะฮะพูดตรงๆกันแล้วกันว่ามันทะลักเข้าประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี 64 65 2 ปีเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะครับ
อืม
หมูเถื่อนเนี่ยก็เข้ามาเป็นหมื่นตู้นะครับหมูเถื่อนเนี่ยเป็นหมื่นตู้แล้วไก่เถื่อนเนี่ย ตีนไก่เถื่อนเนี่ยก็คือนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็เพื่อส่งออกไปจีนคือใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านเพราะว่าตีนไก่เถื่อนเนี่ยเราก็ผลิตแล้วก็บริโภคเองด้วยแล้วก็ส่งออกเนี่ยเนื่องจากตลาดใหญ่คือเมืองจีนเนี่ย เขามีความต้องการตีนไก่สูงมันก็เลยไทยก็เลยตอนนี้ เป็นช่องทางผ่านของตีนไก่เถื่อนเพื่อส่งไปจีนนะครับ เรามาพูดถึง หมูเถื่อนก่อนกันแล้วกันนะครับ ท้าความไปนิดนึงเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่นายกเศรษฐาถ้าเราจำกันได้นะฮะ
ครับ
ก่อนที่นายกเศรษฐาจะเดินทางไปประชุมเอเปกที่อเมริกานะครับ ก็ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาพูดคุยเรื่องความคืบหน้าทางคดีหมูเถื่อน ก็เราทราบกันดีอยู่แล้วว่านายกเศรษฐาเนี่ยบ่นเรื่องความล่าช้าของคดีนะครับเพราะว่าปล่อยปละละเลยกันเวลาเนี่ยล่วงเลยมานานแล้วแล้วก็มีการ จะออกหมายจับหรือจับแต่นอมินีนะครับจับแต่นอมินีแต่ยังไม่ไปถึงนายทุนเลยสักรายหนึ่งทั้งที่มีข้อมูลเบาะแสว่ามีนายทุนเนี่ยนายทุนใหญ่เนี่ยเกี่ยวข้องกันประมาณสัก11รายนะครับนายกเศรษฐาก็เรียกมากำชับให้เร่งดำเนินการเรื่องนี้นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการออกหมายจับแล้วก็จับเนี่ย นายทุนประมาณ5รายจาก11รายนะครับแต่ว่าไม่มีรายใหญ่รายใหญ่ที่ว่านี้คือบริษัทผมใช้ตัวย่อว่าบริษัทสอสลากันแล้วกัน
ครับ
เขาว่าเป็นรายใหญ่ ในแวดวงการหมูเถื่อนนะครับ บริษัทสอสลาเนี่ยเขาก็มีกำลังภายในเยอะนะครับ นอกจากมีกำลังภายในแล้วก็ยังมีนักร้อง2คนนะครับนักร้องเรียนเนี่ย2คนช่วยเป็นกระบอกเสียงอยู่นะครับที่ผ่านมาผมว่าเราก็พอจะทราบแล้วว่ามีใครเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าร้องเรียนไปด้วยแล้วก็ตบทรัพย์ไปด้วยตบทรัพย์ในที่นี้คืออาจจะตบทรัพย์ทั้งข้าราชการด้วยหรือว่าตบทรัพย์ผู้ประกอบการบางรายด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เรื่องหมูเถื่อนเนี่ย หลังจากที่ ที่มีการ เปลี่ยนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารในกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ย ก็ได้มีการออกหมายจับแล้วก็จับบริษัทสอนะครับจับบริษัทสอสลาที่ว่าเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยทางบริษัทสอเนี่ยเขาก็ไม่หยุดนิ่งเลยครับเขามีนักการเมืองใหญ่เนี่ยนักการเมืองใหญ่แถวสุพรรณบุรีนะครับแถวเพชรบูรณ์ เคยหนุนหลังให้การหนุนหลังเขาอยู่นะครับแล้วบริษัทสอเนี่ยก็มาเคลื่อนไหวนะครับเคลื่อนไหว กับบรรดาอดีตข้าราชการนะครับ ชักใยข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าไอ้ข้าราชการกลุ่มนี้ เขาเคยโดนเรื่องคดีหมูเถื่อนและโดนปลดหรือว่าเกษียณหรือว่า หยุดไปแล้วนะครับ ก็ให้มาปักปำไอ้ข้าราชการอีกชุดหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องตีนไก่เถื่อนนะครับ
ครับ
คือเรียกว่ามาสร้างเรื่องตีนไก่เถื่อนเนี่ยเพื่อกลบกระแสเรื่องหมูเถื่อนนะครับ
อ๋อ
เพื่อไม่ให้ข้าราชการที่เคยทำเรื่องหมูเถื่อนเนี่ยเคลื่อนไหวมากนักเพราะตัวเองก็อาจจะมีเรื่อง ตีนไก่เถื่อนอยู่ด้วยนะครับ
อาครับ
คือเรียกว่า เอาเรื่องตีนไก่เถื่อนเนี่ยมากบกระแส หมูเถื่อนนะครับตอนนี้มีความพยายามอย่างนั้นชักใยกลุ่มข้าราชการบางคนเนี่ยให้เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็บีบกดดันเพราะว่าเอ้ยถ้าคุณเล่นคดีหมูเถื่อนมากเนี่ยผมก็จะย้อนสอนคุณเรื่องไก่เถื่อนนะตีนไก่เถื่อนนะอะไรประมาณนี้ฮะอันนี้เป็นเกมของบริษัทสอซึ่งเป็น
อืม อืม
ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่โดนคดีด้วยแล้วนะครับแต่นี้ พอเรื่องหมูเถื่อนไปแล้วเนี่ย ก็มาถึงเรื่อง พัวพันกับเรื่องตีนไก่เถื่อน ตีนไก่เถื่อนเนี่ยมันมีบริษัทชื่อว่าบริษัทตอเต่านะครับผมใช้ชื่อย่อบริษัทตอเต่า
ครับ
เขาก็เคยส่งออกตีนไก่เถื่อนไปเมืองจีนเนี่ยเป็นเรื่องปกติเขาอยู่แล้ว โดยศักยภาพเนี่ยของเขาเนี่ย มีศักยภาพส่งออกตีนไก่เถื่อนเนี่ยประมาณปีละ 1,400 ตันนะครับ
โอ้โฮเยอะมาก
1,400 ตันนะครับถามว่าตีนไก่เถื่อน1กิโลเนี่ยมีกี่
อืม
เออ
ตีนก็ ตีนไก่เถื่อน1กิโลเนี่ยประมาณสัก20ถึง22ตีนต่อกิโลอันนี้
ครับ
อืม
ก็คูณไปกันแล้วกันนะครับเขาเนี่ยเคยส่งออกไก่ตีนไก่เถื่อนเนี่ยประมาณ 1,400 ตันต่อปีนะครับ แต่ว่าพอปี64ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทตอเนี่ย ส่งออกพุ่งพรวดเลย เป็น10เท่าของ 1,400 ตันก็ประมาณสัก 13,900 ตันต่อปี
โอ้โฮเยอะมากเยอะมาก
นะครับเกินศักยภาพของตัวเองไป10เท่านะครับ
ครับ
อื
เกินศักยภาพของตัวเองไปเนี่ยถึง10เท่า
ม
ประเทศไทยเนี่ยเท่าที่เราทราบเนี่ยครับเท่าที่ทราบตัวเลขผมทราบข้อมูลเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มีการเชือดไก่เพื่อการบริโภคในประเทศนะครับและส่งออกเนี่ยประมาณ 1,000 กว่าล้านตัวนะครับปีละ 1,000 กว่าล้านตัวนะครับอาจจะ
โอ้คนไทยกินไก่เยอะนะ
ใช่ค่ะ
1,200 1,300 ขึ้นไปถึงอาจจะ 1,500 ล้านตัวอะไรประมาณนี้ครับเกิน
ครับ
1,000 ล้านตัว
อืม
เพื่อบริโภคในประเทศและก็ส่งออกแต่นี้ ตีนไก่เนี่ยมันคิดกันง่ายๆว่าตัวหนึ่งมีตีนไก่แค่2ตีนแค่นั้นเองนะครับ
อืม
คุณจะส่งเกินไปได้ยังไงล่ะปีหนึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าคุณเคยส่งเท่านี้แล้วคุณส่งกระโดดขึ้นไปถึง10เท่าของตัวเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วปลายทางคือประเทศผู้นำเข้าเนี่ย
ครับ
คนที่เขานำเข้าเนี่ยก่อนที่คุณจะส่งออกไปบ้านเขาเนี่ยเขามาตรวจดูโรงงานตรวจดูศักยภาพของคุณหมดแล้วตรวจดูคุณภาพมาตรฐานโรงงานหมดแล้วว่าคุณทำได้แค่ไหนมีมาตรฐานในการส่งออกหรือเปล่านะครับซึ่ง ก็ ปี64เนี่ย65เนี่ยก็ไม่ได้มีการสอบสวนเรื่องบริษัทของบริษัทตอเต่าเลยที่ว่าส่งออกไก่เถื่อนเนี่ยไอ้ก้าวกระโดดเหลือเกิน10เท่าเนี่ยพอปลายปี ประมาณสักปลายปี65จึงมีการสอบสวนนะครับจึงมีการสอบสวนแล้วก็สั่งแบนโรงงานของบริษัทตอไปแล้วนะครับอันนี้คือเรื่องตีนไก่เถื่อนซึ่งทำกันมาโอ้โห เป็นขบวนการใหญ่เหมือนกันก็เรียกว่าน้องๆหมูเถื่อนนะครับ
ครับ
ถามว่าตีนไก่เถื่อนมาจากไหนก็บอกว่าตีนไก่เถื่อนก็มาจากอเมริกาใต้เหมือนกันจากบราซิลเหมือนกันนะครับ
อืม
เข้าประเทศไทยแล้วก็ส่งต่อไปจีนนะครับ ไอ้บริษัทที่จะส่งออกตีนไก่เถื่อนไปจีนได้เนี่ยเขา ทางปลายทางเนี่ยคือจีนเนี่ยเขาจะต้องมาดูโรงงานมาดูคุณภาพมาตรฐานแล้วก็ให้ใบรับรองในการส่งออกนะครับไม่ใช่บริษัทไหนจะนึกจะส่งออกก็ไม่ได้นะครับใช่ไหมฮะเขาต้องมาดูคุณภาพมาตรฐานความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ให้โควต้าในการส่งออกนะครับอันนี้คือเรื่องของปัญหาของตีนไก่เถื่อนที่มาคู่กับหมูเถื่อนก็มีบางกลุ่มบางบริษัทเนี่ยพยายามเอาตีนไก่เถื่อนมากบหมูเถื่อนนะครับก็จะเล่นงานย้อนสอนกับข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารระดับสูงของ ในแวดวงธุรกิจด้านปศุสัตว์นะครับเป็นยักษ์ใหญ่1 ใน 5ของประเทศไทยนะครับ เขาบอกว่า 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้องตั้งคำถามว่า เอกสารทางราชการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีความโปร่งใสมากแค่ไหนนะครับของประเทศไทยเนี่ยเอกสารของทางราชการเนี่ยคือเขายังไม่อยากจะใช้คำว่าคุณทำเอกสารปลอมหรือสร้างเอกสารปลอมกันขึ้นมานะครับเขาพูดถึงขนาดนั้นเลยคือเขาบอกว่าประเทศคู่ค้าของเราเนี่ยเขาไม่ได้โง่นะเพียงแต่เขาจะถึงเวลาเขายังไม่พูดถึงเวลาเขาจะพูดถ้าพูดขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยพังหมดเลยไอ้เรื่องเอกสารปลอมของทางราชการอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาก็พูดชัดเจนนะครับว่า
อืม
ประเทศต้นทางเนี่ยหมูจากประเทศต้นทางคือประเทศที่นำเข้ามาเนี่ยจากอเมริกาใต้หรือจากยุโรปก็ตามเนี่ย ต้นทางเป็นหมูนะครับ ปลายทางประเทศไทยเนี่ยมันก็ต้องเป็นหมูนะครับทุกขั้นตอนเนี่ยมันมีเอกสารกันหมดเลยนะครับ
อืม
ต้นทางเป็นหมูปลายทางคือประเทศไทยมันจะเป็นอาหารทะเลไปไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าเอกสารราชการเนี่ยหรือเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความโปร่งใสนะครับ เขาก็เลยเป็นห่วงว่าโอ๊ยถ้าคุณทำกันแบบนี้ประเทศไทยพังแน่นอนเลยถึงเวลาเนี่ยประเทศปลายทางเขาไม่เอาคุณไว้หรอกครับเขาไม่โง่หรอกอย่างที่ผมบอกอ่ะ
อืม
ไก่มันจะมี 3-4 ตีนได้ยังไงล่ะตัวนึงอ่ะใช่ไหม
อืมใช่
คุณส่งออก เวอร์ไปเป็น10 เท่าขนาดนั้นน่ะถูกไหมมันเขารู้กันหมดอะในวงการเนี่ยว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยว่าแล้วไก่ตีนโทษที
อืม
ไม่ใช่ต่างประเทศเขา บริโภคตีนไก่ประเทศไทยคนไทยเองก็บริโภคตีนไก่ปีหนึ่งไม่น้อยเหมือนกันเราส่งออกไปนอกแค่ 40-50% เองของที่เราผลิตได้ตีนไก่ในประเทศเนี่ยฮะเราส่งไป 40-50% เท่านั้นเองที่เหลือเราก็บริโภคกันเองในประเทศเหมือนกันใช่ไหมแต่นี้ นอกจากเรื่องเอกสารแล้วเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องหมูเถื่อนเหมือนกันเรื่องตู้คอนเทนเนอร์อะไรต่างๆเนี่ยห้องเย็นต่างๆเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันต้องเสียบปลั๊กไฟนะครับ
อืม
ใครเป็นเจ้าของตู้คอนเทนเนอร์นะครับก็บริษัทเดินเรือนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆเนี่ยมันมีหมายเลขกำกับมันมีโค้ดนะครับ จะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยจะไปเสียบไฟตรงไหนเนี่ย คุณต้องรู้กันหมดเลยหน่วยงานราชการเนี่ยตรวจสอบได้ไม่ยากเลยเพราะว่ามันต้องมีใบโรงงานอยู่ว่าจะไปเสียบปลั๊กไว้ตรงไหนนะครับ
อืม
อยู่จังหวัดไหนแล้วตู้พวกนี้ คุณจะเสียบทิ้งไว้กันเป็นเดือนเป็นปีมันเป็นไปไม่ได้อะค่าไฟกินตายเลยพูดตรงๆอ่ะนะ
อืม
คือจะเสียบทิ้งไว้กันเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า CEO ที่ว่าเนี่ยผู้บริหารสูงสุดที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ปล่อยกันไว้อย่างนี้เนี่ยประเทศไทยพังเสียหายหมดแน่นอนเลยครับเขา
อืม
ก็ย้ำเตือนนะครับอันนี้วันนี้ผมก็เพิ่งอ่านข่าวเห็นข่าวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เนี่ย มีแนวโน้มที่จะเล่นงานนะครับข้าราชการ สองกรมที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมปศุสัตว์ กรมศุลกากรนะครับเรื่องมาตรา157ก็คือละเว้นหรือไม่ปฏิบัติตามหน้าที่อะไรต่างๆนานานะครับสองกรมเนี้ยผมว่า DSI เนี่ยเขากำลัง สอบสวนแล้วก็คืบหน้าไปพอสมควรที่จะเล่นงานดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่สองกรมเนี้ย ตามความผิดตามมาตรา157นะครับแล้วผมว่าก็ไม่น่าจะรอดนะครับเพราะอย่างที่เราพูดกันมาตลอดว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ร่วมมือกับเขาเนี่ยไม่อยู่ในขบวนการกับเขาเนี่ยมันจะเข้ามากันได้ยังไงเป็นหมื่นๆตู้ขนาดนี้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีว่าถามว่าหมูเถื่อนเนี่ยเงียบไหมไม่ได้เงียบนะครับเมื่อวานเนี่ยผมก็ยังเห็นทางห้างค้าปลีกรายใหญ่เนี่ยก็ยังหอบเอกสารไปให้ DSI อยู่นะครับ
อืม
ที่เขาว่าเขาสั่งเนื้อหมูมาจากใครนะครับสั่งเครื่องในหมูเนี่ยมาจากใครบ้างเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมยังเห็นห้างค้าปลีกรายใหญ่เนี่ย หอบเอกสารไปให้ DSI อยู่นะครับ
ครับ
แล้วเมื่อรัฐบาลเขา ดำเนินการปราบปรามเรื่องหมูเถื่อนเรื่องตีนไก่เถื่อนอย่างจริงจังเนี่ย ตอนนี้ผมเห็นในช่องทางออนไลน์ต่างๆผมเห็นกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรอะไรต่างๆเนี่ย เขาเกษตรกรผู้เลี้ยงเนี่ยเขากลับมาเริ่มเลี้ยงกันแล้วเพราะว่า เมื่อมีการปราบกันจริงจังเนี่ยราคาหมูเนี่ยของผู้เลี้ยงเนี่ยราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มเนี่ยมันก็เริ่มขยับขึ้นให้เขาอยู่ได้ให้เขามาประกอบอาชีพได้นะครับอันนี้คือบรรยากาศว่า
อืม
รัฐบาลเขาทำอะไรมาบ้างคือตั้งแต่ใช้หน่วยงาน DSI ทำงานเรื่องนี้ผมมองว่า บรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าช่วง
อืม
5-6 เดือนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้เลี้ยงเนี่ยเขากลับมาประกอบอาชีพเริ่มกลับมาประกอบอาชีพเริ่มมีการซื้อขายลูกหมู เรื่องอาหารสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับเกษตรกรก็เริ่มมีขวัญและกำลังใจอยากจะกลับมาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ขึ้นนะครับหลังจากที่รัฐบาลเขาเอาจริงเอาจังเรื่องหมูเถื่อนนะครับแล้วก็ลามมาถึงตีนไก่เถื่อนอย่างที่ผมเล่าไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมว่า
อืม
บริษัทพวกนี้คงจะไม่รอดนะฮะ
ครับอ่ะเดี๋ยวเรารอดูต่อไปนะปีหน้าก็น่าจะมีความคืบหน้าแหละเพราะว่าดีไอลงมาจับงานแบบเต็มๆแล้ว
ครับ ครับ
รับคำสั่งจากนายกมาเลยนะครับวันนี้ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะคุณพยัคฆ์น้อยนะตีนไก่กินตีนไก่ไหม
กินค่ะชอบมากเลย
เออนั่นแหละ
<laughs>
นะครับแต่อย่างที่คุณพยัคฆ์น้อยว่าไก่ตัวนึงมันมีแค่สองตีนไง
ใช่ค่ะ
เออเราก็ต้องเอานำเข้ามาแล้วก็แอบส่งออกไปอีกนะครับไปที่จีนนะครับ
อืม ค่ะ